สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มาดูตู้เย็นกันนะครับ ว่าเราจะได้ไหม ว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ สามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ ที่โอนตังมาให้ซื้อตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ ว่าจะได้จะได้ราคาเท่าไหร่นะครับ นี่ร้านนี้ครับ มาดูหลายร้านแล้วนะครับ ยังยังไม่ถูกใจนะครับ เดี๋ยวลงไปดูนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะราคาเท่าไหร่
รุ่นนี้อันนั้นรุ่นเก่ามันบ่มีของ
เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูรุ่นใหม่
รุ่นใหม่นี่ให้ให้พี่สี่พันห้าถ้วน
สี่พันห้า
ครับลดให้เลยเบอร์ห้าห้าดาวแบบใหม่ประหยัดไฟ
ครับ ครับ
เบอร์ห้าห้าดาวด้วย
เขาเอิ้นว่ายี่ห้อหยังครับ
ไฮเออร์ซันโยเก่าแหละพี่
ครับ
ขนาดตัวใหญ่ครับขนาดหกจุดหกอันนี้ห้าจุดสาม
อืม ครับ
ห่างกันเจ็ดร้อย
ครับ
ใหม่ล่าสุดประกันผ่อนให้ด้วยสิบปีอะไหล่สามปี
อ๋อ ครับ มี มีแต่ตัวนี้บ่ครับ
ครับถ้าเป็นฮิตาชิจะห้าพันสี่เก้าสิบ
อืมครับ
แต่ว่าฮิตาชิจะได้ห้าคิวพอดีอันนี้ห้าจุดสามอันนี้ห้าจุดสาม
ครับ ครับ
ห้าประหยัดไฟที่สุด
งั้น งั้นเอาตัวนี้ครับ
แม่นครับ
เท่าไหร่ครับ
สี่พันห้าลดให้พี่สี่พันห้า
ครับ ร้านนี้นี่ครับเจ้าของร้านสองร้านนี้ครับ เขาจะเอาเนื้อให้สิบกิโลครับ ผมมาซื้อ ผมมาซื้อตู้เย็น ผมมาซื้อตอนนั้นก็มาซื้อ มาซื้อเตาแก๊สที่นี่แหละครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ นี่ครับ ร้านร้านนี้แหละครับ โปรโมทร้านให้เลยครับ ร้านไพศาล ของเยอะแยะมากมายนะครับ มาเลือกซื้อได้เลย อยู่ข้างบิ๊กซีนะครับ ผมมาซื้อที่นี่ตลอดครับ ผมมาซื้อเตาแก๊สให้แม่ ตอนพี่ๆ เอฟ ซี เขา พี่ๆ เอฟ ซี เอ่อ ให้ซื้อเตาแก๊สให้ตอนนั้นนะครับ แต่เป็นตังค์ผมเนี่ยครับ ซื้อเตาแก๊ส <laughs> ตอนนั้น ก็พี่ๆสมทบมาบ้างครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อ นี่ครับร้านของเพื่อนนะครับ ร้านของพี่เขานะครับ มีอยู่สองร้านนะครับ ฝั่งนู้นก็ใช่นะครับ ฝั่งทางนี้ก็ใช่นะครับ สวัสดีพี่ทุกท่าน มาซื้อแล้วได้แล้วครับ ได้ได้ร้านนี้ มามาซื้อประจำครับ ได้ได้ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้นะครับ ตัวนี้เด้อ นี่ครับ ราคานี้เลยครับ ร้านกว้างมากครับ มีอยู่สอง ของที่ฝั่ง ฝั่งตรงนู้นก็ใช่ครับนู่น ร้านเป็นร้านเก่าแก่ ที่ขายมาตั้งนานแล้วนะครับ มาซื้อแล้วครับ เอาขึ้นรถน้องไดมารับเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณ พี่พี่พี่ชายกับพี่สาวนะครับอ่าสองมีอ่า สองสามีภรรยานะครับ พูดพูดกลางก็ไม่ค่อยชัดนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เอ่อ ซื้อตู้เย็นให้นะครับ ผมมาซื้อเองมาเลือกเองนะครับ ไปเลือกที่เอ่อ อยู่ไทยวัสดุก็ยังไม่ถูกใจครับ ไม่ถูกใจ ราคา ไม่เหมือนกันเนอะราคาไม่เหมือนกันขอไม่บอก <laughs> อยู่ในห้างกับอยู่ ในร้านข้างนอกราคาไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดู ที่พี่เขาเอ่อทำโรงทานด้วยนะครับ เอาเนื้อให้ผมสิบกิโลนะครับ เอามาแจกชาวบ้านด้วย ขอบคุณเจ้าของร้านนี้ด้วยนะครับ อืม ผมมาซื้อหลายครั้งแล้ว เจ้าของร้านนี้ ใจดีมากนะครับ ข้างอยู่ข้างบิ๊กซีสกลนครนะครับ นี่ครับ ขอบคุณมากๆเด้อ นี่นะครับ เนื้อ ที่ที่เจ้าของร้านเขา เขาให้นะครับ สิบกิโลครับสิบกิโล ผมมาซื้อประจำครับ เป็นเป็นเนื้อวัว น่าจะเนื้องัวหรือเนื้อหมูเนี่ยครับ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเจ้าของร้านด้วยนะครับ นี่นะครับ อ๋อเป็นเป็นเนื้อวัวนะครับ เป็นเนื้อวัวทั้งหมดสิบกิโลนะครับ เจ้าของร้านใจดีมากครับ นี่นะครับ สองถุง ขอบใจ ร้านร้านเพื่อนก็อยู่นี่นะครับ สองมีสองร้านครับสองฝั่ง ข้างบิ๊กซีสกลนครนะครับ มาอุดหนุนกันได้ด้วยครับ ราคา อ่า คุยกันได้ครับ เพื่อน เพื่อนเป็นกันเองครับ เจ้าของร้านนี้ เป็นผู้หญิงนะครับ นี่ครับมามา น่าจะมาส่งแล้วครับ ของใหม่มาเลย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ที่ซื้อตู้เย็นให้นะครับ คนเดียวนะครับ แบกขึ้นเลย เก่งมากครับ ผมน่าจะแบกแบบนี้แหละขึ้น เออเอาขึ้นบ้านคนเดียวก็ได้ครับ วัดจากคิวครับนี่นะ
ห้าจุดสามพี่
ห้า ห้าจุดสามคิวนะครับ พอดีคนเดียวครับอยู่บ้าน
ไว้ใช้เองบ่พี่
ครับ
ใช้เองน่ะไปฮอดบ้านน่ะตั้งไว้จัก ครึ่งชั่วโมงเด้อครับจั่งเสียบปลั๊ก
ครับก็น่าสิมื้ออื่นพุ่นละจักเสียบ
ครับให้น้ำยามันนิ่งก่อน
<laughs> อ๋อครับ
แค่นั้นล่ะบ่ได้มีหยังหลาย
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ อ่า เอาขึ้นรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ร้าน พี่เขาอยู่ข้างบิ๊กซีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ มีอยู่สองร้านนะครับ นี่เด้อครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับ ใจดีมากครับ เอาเนื้อให้สิบกิโล <laughs> เนื้อวัวนะครับสิบกิโลเอาไปแจก แถวบ้านด้วยนะครับ ขอบพระคุณ พี่เขานะครับ เจ้าของร้านนะครับ นี่ นี่ครับ ร้านฝั่งนี้ก็ใช่นะครับ นี่ นี่ครับ อืม นี่ครับ ขอบคุณเจ้าของร้านด้วยครับ ข้างบิ๊กซีเด้อครับ มาอุดหนุนกันได้ครับ เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมสั่งสั่นกระดิ่งด้วยครับ อย่าลืมจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ ดูโฆษณาให้จบทุกคลิปทุกไลค์เด้อ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อตู้เย็นให้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย